วันนี้เรื่องที่คนไทยพูดถึงคงจะเป็นคดีของพระธัมมชโย
ค่ะ
หลายคนกำลังรอคอยฮะว่าวันนี้ดีเอสไอจะตัดสินใจยังไง เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางพระธัมมชโยบอกว่าจะเดินทางไปมอบตัวที่สภ.คลองหลวง แต่พอจะไปปรากฏว่ามีอาการอาพาธกระทันหันขึ้นมาทันทีบ้านหมุน
ค่ะ อืม
ไม่สามารถไปได้
ค่ะจนสุดท้ายก็สรุปว่าไม่ได้ไปนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้ที่ทาง
ครับ
ดี เอส ไอ ก็ประชุมกันตั้งแต่ สิบโมงเช้าเลยดูซิว่าแนวทางพูดคุยกันเอ๊ะจะทำยังไงต่อไป
ครับ อืม
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งคุณนัทที่น่าสนใจก็คือฝั่งของวัดพระธรรมกายนี่แหละ
ครับ
ปิดกำลังกันตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มเมื่อวานนี้นะคะปิดประตูแทบจะทุกทางเลย
เห็นบอกว่ามีประตูหนึ่งเอารถแบ็คโฮมาขวางไว้ข้างหน้า
ค่ะ
แล้วก็มีคนคอยตรวจตราความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ แต่ว่าวันนี้ทางสำนักสื่อสารของวัดก็นำสื่อมวลชนเข้าไปรอการแถลงข่าวนะครับแล้วเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าทางหมอไปตรวจอาการอาพาธของพระธัมมชโยแล้วก็ยืนยันว่ามีอาการอาพาธจริงๆ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วตั้งใจจะไปมอบตัวที่สภ.คลองหลวงแต่ปรากฏว่ามีอาการอาพาธกระทันหันครับวิงเวียนศีรษะมีอาการบ้านหมุนลมตีขึ้น
ค่ะ อืม
ก็เลยไม่สามารถที่จะไปมอบตัวได้นี่แถลงมาประมาณสัก สิบโมงสี่สิบห้า นาทีที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ทางวัดบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้ขวาง
ค่ะ
หากว่าดีเอสไอจะเดินทางเข้ามาที่วัดไม่ขวางนะมาได้เลยเพียงแต่หน้าวัดมีรถแบ็คโฮนั่นเอง
อืม ค่ะ โอ้อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันตกลงวันนี้จะไปหรือไม่ไปอย่างไรนะคะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้นะคะเริ่มมีอดีตของพระลูกวัดพระธรรมกายเสนอมานะคะแนวทางจะหาทางออกยังไงดีกับเรื่องนี้ป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งของ
ครับ
ดี เอส ไอ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของพระลูกวัดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะที่ทางอดีตพระลูกวัดก็เลยเสนอแนวทางบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นให้ทาง
ครับ
ดี เอส ไอ ทำหนังสือส่งไปถึงสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญดีหรือเปล่า
อืม
ให้ท่านเข้ามาทำหน้าที่ก็คือว่าเป็นคล้ายๆกับคนกลางไกล่เกลี่ยเรื่องนี้
ครับ เพราะว่าหนึ่งเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นพระอุปัชฌาย์ของพระธัมมชโยด้วย
ค่ะ
นี่เป็นเสียงมาจากดรมโนเลาหะวณิชครับซึ่งเป็นอดีตกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการป้องกันพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาครับแล้วก็เป็นอดีตพระลูกวัดของวัดธรรมกายด้วยบอกว่าวันนี้เดินทางมาประชุมหาทางออกกับ ดี เอส ไอ เพื่อหาแนวทางเพื่อไม่ให้เกิดการประทะกันระหว่างบรรดาศิษยานุศิษย์แล้วก็ทางเจ้าที่จาก ดี เอส ไอ ครับก็เลยเสนอว่าอยากจะให้ ดี เอส ไอ ทำหนังสือ เชิญไปถึงสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำมาเป็นตัวแทนในการไกล่เกลี่ยโดยจะให้ ดี เอส ไอ นั้นส่งหนังสือไปถึงสมเด็จช่วงนะครับผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งถือว่าเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นพระอุปัชฌาย์ของพระธัมมชโยด้วย มาเป็นตัวกลางครับในการเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอม ให้พระธัมมชโยนั้นมามอบตัว
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการลดกระแสความขัดแย้ง หรือว่าเหตุการณ์ที่อาจจะไม่คาดคิดขึ้นระหว่างสองฝั่ง ซึ่งหากสมเด็จช่วงมาเอง หรืออาจจะส่งมอบตัวแทนมา ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องขึ้นอยู่ที่ว่าสมเด็จช่วงหรือว่าตัวแทนเนี่ยต้องมาด้วยความสมัครใจ
ค่ะซึ่งทาง ดี เอส ไอ เบื้องต้นนี่ก็รับปากมาแล้วนะคะว่าจะเร่งทำหนังสือไปถึงสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญอย่างเร่งด่วนก็จะได้หาข้อยุติมา ส่วนประเด็นอาการอาพาธของพระธัมมชโยที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะทางดรมโนก็บอกว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่าพระธัมมชโยจะมีอาการอาพาธจริงๆแต่ตัวเองก็มองว่าน่าจะมีเจตนาไม่เข้ามอบตัวอยู่แล้วแต่เดี๋ยววันนี้นะคะเวลาประมาณสัก สิบสามนาฬิกาก็คือบ่ายโมงตรงที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็จะแถลงข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับผม ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันโดยบอกว่ากรณีการจับกุมและแจ้งข้อหาตามหมายจับกับพระธัมมชโยซึ่งยืดเยื้อมานานหลายวันทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายครับการดำเนินการตามขั้นตอนของ ดี เอส ไอ ก็เป็นเรื่องของคดีซึ่งมองว่าเป็นคดีเล็กๆคดีหนึ่งอย่าไปคิดอะไรมากให้ถือว่าเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่นั้นต้องติดตามดำเนินการตามกฎหมายครับ
ค่ะ